สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง salmon-zaa Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตู้เต่าบินนะคะ
ตู้เต่าบิน อ่าวันนี้เราจะมารีวิวตู้หยอดเหรียญนะครับ หยอดเหรียญเพื่อเอาเครื่องดื่มนะฮะชื่อตู้เต่าบิน หน้าจอก็จะมีเมนูแนะนำนะครับกาแฟชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่กาแฟดำอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ช็อต อเมริกาโน่ ลาเต้ นมสตรอเบอรี่ปั่น โกโก้สตรอเบอรี่ปั่น มีอะไรอีกโอริโอปั่นภูเขาไฟก็มีด้วย โกโก้ นมชมพู มัทฉะลาเต้ แล้วก็มีน้ำอัดลมก็คือเป๊ปซี่น้ำแข็ง เต่าทรงพลังโซดาก็มีอ่าแซลมอนจะเลือกอะไร
เลือกนมชมพู
อ่ากดเลย ปึ๊บ มันก็จะขึ้นเมนูนมชมพูนะครับ ประเภทเครื่องดื่ม มันก็จะมีให้เลือกแบบเย็นกับแบบปั่นนะครับถ้าแบบเย็นก็สามสิบห้าบาทแบบปั่นสี่สิบบาท แซลมอนเลือกแบบไหนคะ
หนูหวานพอดี
เลือกแบบไหนคะเย็นหรือปั่น
เย็น
อ่าเย็นกดเลย ปึ๊บ
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
อ๋อระดับความหวานมีให้เลือกอีกครับน้ำตาลมากน้อยอ้าวหวานน้อยหวานพอดีหวานมาก
หวานสามลูก
หวานสามโลกแสดงว่าหวานมากๆเนี่ยสามโลกเนี่ย
เอาหนูเอาหวานพอดี
อ่าหวานพอดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนเมนูนะครับ หลอดและฝาเอาไหม
เอา
อ่าเอาก็กด อ่าหลอดกับฝาเอานะครับก็กดรับ แล้วก็กดซื้อเลย
ซื้อเลยนะ
ซื้อเลยกดเลย นะครับ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เลือกวิธีจ่ายเงินก็มีอีกนะครับ จะจ่ายอย่างอย่างเงินสดหรือสแกน เต่าบินเครดิตไอ้นี่บัตรเครดิตเราไม่มีของเขานะ
เราจ่ายแบบเงินสด
ใช้คูปอง เราจ่ายแบบสแกน คิว อาร์ Code อ่ะกดเลย
แกน
อ่า
โอ้มีให้เลือก
นะครับ อ่าเราก็เลือกจ่ายแบบสแกนจ่ายเงินนะครับ ปึ๊บเอาละ
Thank you.
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
อ่าให้ใส่เบอร์โทรอีก เราเมื่อกี้เราก็สแกนจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่เบอร์โทรสะสมแต้ม
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะคะ
อ่าพอใส่เบอร์โทรเสร็จก็ตกลงเพื่อสะสมแต้ม ปึ๊บ สมัครสมาชิกเต่าบิน เราไม่ต้องสมัครนะอ่ายอมกดยอมรับไปเลย กรุณากรอกเบอร์มือถือเมื่อตรวจสอบคะแนนสะสมและเลือกรับสิทธิพิเศษ อ่ามันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าพร้อมเสิร์ฟในเวลาอีกกี่วินาทีก็เขาดาวเป็นเวลาเลยนะฮะ อ้าวออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
หยิบได้เลย
อยู่เหรอ
หยิบเลย
อ๋อนี่ค่ะทุกคนรับฝาด้วย
อ่าฝากับหลอด
ขอบคุณค่ะ
ตืดเอามีหลอดอีกมีหลอด
ให้บริการ
ว้าว โอ้โห ก้นมันจะร้อนๆ
โอ้ง่ายๆเลยเนาะ อ้าวได้แล้วเรียบร้อย ก็ได้นมชมพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราก็สิ้นสุดการรีวิวเท่านี้นะตู้เต่าบิน